ผมฉีดเข้ามาปางโอ้โหช่อมันนี่มันเต็มต้นเลยไอ้ต้นเล็กผมฉีดมันไม่เคยดกขนาดนี้ช่อมันนี่โอ้โห
เหรอ เหรอ
ในตอนนี้มันเริ่มติดลูกแล้วอย่างเงี้ยติดแล้วครับ
อ๋ออย่างครับ
อย่างเงี้ยติดลูกแล้วครับดอกไม่ร่วงคือติดแล้ว
อันนี้ที่เห็นนี่ใช่ไหม เหรอ
มันเหมือนแห้งแต่มันไม่แห้งนะครับมันจะติด แล้วมันออกอีกรุ่นแล้วนี่คือรุ่นที่สองแล้วเนี่ย
อืม
ผมฉีดประมาณ10 วันนะช่วงเนี้ยปกติช่อมันจะไม่ยาวถึงขนาดนี้นะมะปรางเนี่ยมันจะออกแค่ช่อสั้นๆปกติมันจะสั้นไม่ยาวถึงขนาดนี้มันเหมือนก็รู้สึกได้เลยว่ามันยืดช่อออกมา
เหรอ ปกติมันสั้นเหรอ เหรอ
เห็นความแตกต่างก็คือที่คุยกับแฟนก็คือนี่แหละช่อมันยาวขึ้น
เหรอ
เหมือนกับที่เขาโฆษณาที่ว่าข้าวเนี่ยช่อมัน อย่างพิษณุโลกอย่างที่ผมดูโฆษณาพิษณุโลกเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ใต้ใบแต่ที่เขาฉีดมันเห็นผลจริงๆ
อ๋อ
คือปกติเมื่อปีที่แล้วมันก็ออก2รุ่นแต่
เหรอ
มันก็ไม่ดกมันดกแต่มันไม่ดกขนาดนี้นี่คือมันช่อทั้งต้นเลยตั้งแต่ฉีดมาไม่เคยเห็นช่อมันเต็มต้นคนยังบอกว่ามันทำไมออกได้ขนาดนี้มันผิวมัน
เหรอ
คนที่เขามาดูว่าผิวมันนวลนะดูมันผิดไปเลยผิวมันจะออกสีนวลสวยนะผิวมันจะเนียนนะดูมันผิวมันใสไง
อืม
คือเมื่อก่อนมันก็เป็นแต่มันเมื่อก่อนมันก็มีลูกปกติแต่แบบลักษณะของผิวของอะไรเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยออกไง แต่ละมุดเนี่ยที่เห็นได้ก็คือพอฉีดไปปุ๊บไข่อะละมุดปกติมันจะมีไข่เนี่ยไข่มันจะบางไข่มันจะหนาเนี่ยไข่มันตัวเนี้ยคือเน
อืม อะไรแบบี่นี้แหละ
ยตัวเนี้ยมันจะหนาแต่พอฉีดไปรู้สึกมันบาง
อ่า เหรอ
แต่นี่มันเก็บไปแล้วมันเลยไม่เห็น
อืม
ผิวมันจะใสเลยพอไปล้างปุ๊บมันไม่ต้องล้างมากไง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไข่มันแทบไม่มีเหลือเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยแต่มันมีอีกลายหนึ่งผมก็ไม่รู้จักเขานะเขามา
ครับ
มีคนทดลองให้เขาใช้เขาเอาไปใช้ เขากลับมาซื้อใหม่แสดงมันต้องดี เนี่ยผมทดลองหลังจากใช้ที่ใช้กับผลไม้หลายอย่างรู้สึกมันดี
อืม
ไอ้ต้นทับทิมต้นนี้ผมก็ฉีด
อ๋อ
เมื่อก่อนตอนที่ผม ใหม่ๆนะดอกมันจะแดงเต็มต้นเลย
เหรอ
นี่คือเป็นทับทิมไอ้ทับทิมอะไรเขาเรียกเมล็ดนี่มันเริ่มติดแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ที่ผมถ่ายว่าไม่ใช่อย่างนี้นะเนี่ยมันออกกำลังจะออกดอกคือมันออกทั้งต้นเลยอ่ะ
เหรอ
เนี่ยมันออกลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ปกติมันจะไม่ขนาดนี้ทดลองว่าผมฉีดเนี่ยฝรั่งพอปลูกปุ๊บผมฉีดมันออกลูกเลย
เอาไหนอะ
ดูเนี่ย
ไม่ถึงคืบอะกำนัน
ก็ใช่ดิพอฉีดปุ๊บเนี่ยผมคือไม่รู้ว่าพอผมผสมปุ๊บมีอะไรผมก็ฉีด ฉีดปุ๊บมันเริ่มเนี่ยมันเห็นผลตรงเนี้ย
เออแปลกเว้ยเอาคืบ
ก็เนี่ยดูเนี่ยพอลงดินไม่เท่าไหร่ปุ๊บมันพอฉีดปุ๊บมันเริ่มแตก ใบอ่อน
ไม่ถึงคืบอะ
เนี่ยออกเลยเนี่ยคือตอนนี้ผมเริ่มอย่างผมจะกินเงาะใช่ไหม
อ่า
พอมันออกปุ๊บผมแค่เดินไปต้นปุ๊บผมก็กินไม่ต้องฉีดผมรู้ผมไม่ได้ฉีดยาผมก็กินได้ละเมื่อก่อนมันจะเป็นเยอะเต็มเลยถ้าใบแก่ปุ๊บมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่า นะ
แต่พอฉีดปุ๊บรู้สึกใบมันดีขึ้นอ่ะ
อืม อย่างนี้ใช่ไหม
ใบมันคือไม่ค่อยเป็นลำเมื่อก่อนเนี่ยมันโอ้โหข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เต็มเลยเนี่ย
ครับ
ผมถ่ายไว้ทุกตอนเลยคือตั้งแต่เริ่มปีออกมาเริ่มเป็นดอกเริ่มบานเริ่มติดลูก
เหรอ
ผมถ่ายหมดแล้วดูชมพู่ที่มันออกเห็นไหมเนี่ย
เอาชมพู่ฉีดอีก
เนี่ยก็ดูเนี่ยผมฉีดอะ
เหรอออกปกติออกไหม
ชมพู่เงี้ยผมฉีดแต่มันก็ออกฮะปกติมันออกแต่มันจะไม่ขนาดนี้นี่คุณดูเนี่ยมันทุกข้อเลยมั้ยเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยมันออกดอกทั้งนั้นเลยเนี่ยกับทั้งต้นเนี่ย
โอ้ยไล่ไปเป็นกิ่งเลยเนี่ยเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันออกดอกทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นดอกทั้งนั้นเลยเนี่ยก็เนี่ยดูฉีดดูมะละกอ
ฮะ
มันดกจนมันไม่มีที่จะออกใหญ่
ผมก็ คือตอนนี้ตั้งแต่ผมได้สมแดงมานะผมฉีดทุกอย่างต้นไม้เนี่ยจริงๆผมไม่ใช่โกหกนะเนี่ยผมฉีดทุกอย่างผมผสมแล้วผมก็ฉีด
เหรอ
เนี่ยผมฉีดทั้งนั้นแหละตอนนี้ไม่รู้ว่าผมผสมปุ๊บ
จนไม่มีที่จะ
ผมเดินไปไหนผมก็จี้
ขยายตัว
ก็ดูดอกดาหลามันดูมันใหญ่ขนาดผมก็ฉีดนั่นน่ะ
เหรออ๋อไอ้ที่แดงๆนั่นนะ
ไอ้นั่นไอ้ดอกดาหลาน่ะ